สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน มีใครถึงบ้านหรือบ้าง คอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อย และของฟรีวันนี้นะคะพี่แป้งไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ มันคือ Spooder นะคะ ซึ่งมันเหมือนสไปเดอร์แมนนี่แหละ แต่มันเป็นกระเป๋าที่อยู่ด้านหน้าของเรานะคะน้องๆ เมื่อใส่มาเนี่ยมันจะเป็นประมาณอย่างนี้นะ มันก็น่ารักแปลกๆดีนะคะเขาแจกเพียงแค่ 2,000 ชิ้นเท่านั้น ใครอยากได้ไปฟังกัน เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม ไปดูกันเลย แล้วเมื่อน้องๆเข้ามาเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะกับ map นี้ซึ่งเราเนี่ยจะต้องเก็บเหรียญไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะคะพอเราเก็บเหรียญได้เยอะๆแล้วเนี่ยน้องๆก็นำไปซื้อสัตว์นะคะทำให้เราจะได้เหรียญเยอะขึ้นหรือมันจะดูดเหรียญให้เราเนี่ยเก็บเหรียญได้มากขึ้นนั่นเอง หรือแบบจำนวนเหรียญเนี่ยมากขึ้นนะคะซึ่งไข่เนี่ยจะอยู่ตรงแรกๆเลยนะคะน้องๆเมื่อเราเข้ามาจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะใครที่ต้องการซื้อไข่ก็มาซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะเราได้เงินมาเยอะๆเนี่ยเราจะเปิดประตูนะคะไปแต่ละโลกแต่ละโลกแต่ละโลกนะคะซึ่งสำคัญมากๆในการที่เราจะได้ของฟรีแต่ละชิ้นนะคะซึ่งของฟรีเนี่ยมันยังเหลืออยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นของใหม่หรือของเก่านะคะอันแรกในตัวพี่ไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยมีหนึ่งได้ยังไงนะคะไม่รู้ก็เลยไม่บอกดีกว่านะคะส่วนอันที่สองเนี่ยน้องๆแค่เปิดไปตรงโลกที่พี่แป้งวงกลมนะคะเปิดประตูไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอโลกนี้นะคะแล้วน้องก็ทำการเก็บเหรียญให้ครบนะคะตามที่เขาบอกนะคะจนกว่าเปอร์เซ็นต์จะครบ100แล้วน้องก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้ไปเลยค่ะใครที่อยากได้ชิ้นไหนลองดูนะคะน้องๆว่าเขาให้ทำอะไรบ้างลองเก็บไปมั่วๆก็ได้นะ